ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
ไม่เอาเลย
ค่ะ
อืม
บ่เยอะ
น่าจงก็
บ่เยอะ บ่เยอะค่ะ
มันกินเยอะ
ค่ะเซ็ตมั่งละมุนีผ้าละมุนี เซ็ตโต๊ะออกผ้า ขาวๆนะกันละ เอามาให้คือโบเช็ด เสียงใครเนาะจ้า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 เทะ อืม เสียงใครวะ
ต่อยังบอก
กินข้าวค่ะ ต้มให้ระบอกข้าวต้มนะอยู่ใช้
ป้อนเรียบร้อยแล้ว
นี่
มันบอกกิน
กินก็กินแล้ว บุญรอดกินข้าวเด้อเนี่ยค่ะ เฮ็ดงากๆ อืม
น่ะ บอกกิน
เอากินอีหยังค่ะ
ขายถิ่มเบิดหัว
มันกินอีหยังค่ะ
จะนมเท่าไหร่ เขาเมื่อไรอยากจะกินเลยเขาเขาเมื่อไรว่าอยากจะขายออกเป็นคนน่ะ
อืม มึงอิ่มทิพย์บ่
คุ้มไปไหน
หืม
อะไรอ้ำอ้ำเลย น่าเห็นบ่แม่ขายออกเยอะ
อืม
มันไม่กินอีกมันขายออกเบิด เอายังหายกระซัง ขันหมอว่าบ่กิน ข้าวต้มมันห่างกันสองสามคำอมจะโล ผลจะถ่ายขายถึงเบิด
อืม
อืมก็ให้มันอดบ่ได้เนาะ
อืม
มันจะหาย
ว้าวเพลอ มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าว
บอกเป็นอย่างเดียวแล้วชวนเขาไปเด่นป้าป้า
เอามันขึ้นขี้ไหนอันนั้นก็ได้ ตื่นเช้ามา เอามัน
มันก็คุยขึ้นมา
เอามันยาว มันจอบเบิ่งกันหา
อืม ฟังไปค่ะ
อืม อืม คือแบบนี้ กินช้างไปเรือกินเชือกบ่อิ่ม มาคำ ความเพื่อเลือดมันไปลอกกระฮุก ไปนอนนา
มันมันมันไม่ใช่เลยมันมันไม่เห็นเลย
ไปนอนปนาประสาไปสั่ง โอ้
ทำไม่เห็นอย่างเลย
มีประโยชน์ เอ๊ะข้าแม่นกูไปอยู่นะให้นะแฝนได้แล้ว
ความเบาคือ เบิ่งจะมาเฮียนนอนเฮียนกันอย่าง นอนแล้วก็ลุกไปกินกินแล้วก็ลุกมานอนค่ะ
ดีแล้วพ่อแม่มีสร้างไว้ให้กินตีอีรถ
อืม ถ้ามันบ่ไม่เจ้าให้คือบ่เหลืออย่าง
เออ
แล้วพี่น้องกับของก็เอามาส่งอยู่คือตัวทำนั่นน่ะไป
ชั่วหลาย มามามา
แถลง
โอ้ย
เอาให้เองนะคะ อืมไอ้บุญลอย เย้ กินบ่ปลาหมึก บ่กินละแข็ง อมมา
มาละกินข้าวกับหยังอีรถเด้อ
อืม มียังตึ้มมาหาไปเบิ่งน้ำปูมึงขอไปตักแกงเห็ดบ้างจ้ะ ยายจะมาถามขอยยังเนาะไปหาจะอีหยังเลย เบิ่งไปขี่ไปเที่ยวข้างหน้า เอาผมก็ถามหา มึงนี่แม่เขาบอกว่าหามไปหากันแล้วใหม่มาให้แกะนะมีซีดีเท่าเหรียญ
เดี๋ยวนะฮะก็หาเอา
หาทำไมมาแกงแน่บริแกงโลนนะ ไป
มัน
เฮ้ย
มันรับแล้วก็ไปหาเอาให้พ่อเฒ่ามึงหั่นแหล้วขึ้นมาเบิ่ง
หนังลูก หนัง เอาหนัง ใช่หรอก มากิน หืม นั่นก็
สิได้แบบเอาข้าวเอาให้ต้นอ้อยมาไปขุดจิโร่ มาป่นกินเยอะ
อ๋อ
เรียกนอนนะบ่
เออมันกินจะเลย เรื่องจะก้อนมันนะคะกิน
อืม
เนาะกันเนาะแข็ง
มันไม่ได้เข้าปากมันเหรอ
แข็งมันแงงเลย
โทรศัพท์ผู้ใดต้อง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 ฮะ
ของมาทำ อ่ะ เฮ้ยมเหมือนเลยให้ค้าคอเริ่ม
เชิญรู้จักคนทำหัวว้าว
จ้า จ้าจ้า
แกงเส้นน้ำมัน
อืม แบบอะไร บ่ต้องอะไรหรอกสิบก็นอน
พ่อมึงก็ไปหักให้แล้วก็นะ ข้างให้เอาตัว สองสามน้อง
แม่อีเราบอก
อืม
ว่าแม่ขอขอไปเอาน้ำให้เจ้ากิน
อืม อ่ะ อ่ะ อืม อืม
น้ำก็บอกว่าอย่าเอาขวดไปหลายหำ ไม่ได้ไปเลยล่ะ
เฮ็บบ่อันนี้รถ
มี ลิบมันยาวก็เปิดให้ได้กรอกเลย ลิบมันยาวแบบมันบาดหูมัน เปิดไปหู
นั่งดู อือนั่งทำแวกกำพัดเป็นมัดมัดโธ่ พัดบ่มีแหง ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ